บรรยากาศการพูดคุยเจรจาจัดตั้งรัฐบาลครั้งแรกที่ร้านอาหาร Chez Miline ถนนสุโขทัยคึกคักอย่างมาก หัวหน้ากรรมการบริหารพรรคกว่า 6 พรรคประกอบด้วยพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชาติพรรคไทยสร้างไทยพรรคเสรีรวมไทยพรรคเป็นธรรมเดินทางมาครบแล้ว ส่วนพรรคพลังสังคมใหม่ที่เพิ่งตอบรับเข้าร่วมรัฐบาลล่าสุดวันนี้ไม่ได้เดินทางมาด้วย ด้านคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยเดินทางมาถึงร้านอาหารเป็นคนสุดท้าย เนื่องจากประสบอุบัติเหตุเล็กน้อยระหว่างทางมีรถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนรถที่นั่งมาก่อนจะเปิดเผยว่าจะมีการพูดคุยนโยบายก่อนพูดคุยเรื่องเก้าอี้รัฐมนตรี ซึ่งพรรคไทยสร้างไทยประกาศมาตลอดจะไม่ทำการเมืองแบบเก่าจะทำการเมืองแบบใหม่ไม่ใช่แบ่งเก้าอี้เพื่อผลประโยชน์โกงกินไม่ใช่พวกเราถ้าเอานโยบายของทุกพรรคมารวมกันประเทศชาติเจริญแน่และในฐานะผู้ที่อยู่ในวงการการเมืองมาจะช่วยพูดคุยกับพรรคการเมืองอื่นหรือไม่ขอประชุมก่อนด้านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทพรรคเสรีรวมไทยระบุว่าวันนี้มาแสดงความยินดีกับนายพิธาพร้อมเชื่อว่าพรรคก้าวไกลจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ส่วนเรื่องมติการโหวตนายกจากสวนั้นตนเองมีเพื่อนเป็นสวหลายคนจะช่วยพูดให้และส่วนตัวเรื่องตำแหน่งทางการเมืองเบื้องต้นยังไม่คาดหวังมากเพราะมาเพียงหนึ่งที่นั่งเท่านั้น